สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้
สวัสดีค่ะ แม่เกิ้ลค่ะ
เรา เอาบุญครับ
วันนี้เราจะทำอะไรกันเอ่ย
วันนี้เราจะทำเค้กให้ป้าเล็กกันครับ
ตกแต่งเค้กนะคะ
ใช่ครับ เราอบเค้กเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตกแต่งกัน
เดี๋ยวแม่ช่วยก่อน เดี๋ยวออมบุญคอยตกแต่งตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะให้หันเห็นเค้กก่อน
โอเค แล้วก็ มีสตรอเบอรี่แล้วก็ ครีมครับ
แล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วก็มีเป็นแบบ
เป็นสตรอเบอรี่กวน เป็นแยมสตรอเบอรี่
ใช่
เป็น filling นะคะ เป็น filling สตรอเบอรี่ค่ะเราไม่ได้กวน
มันคล้ายๆนูเทลล่า
เอาใช้นูเทลล่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค เริ่มได้ยังคะ
เริ่มได้แล้วครับ
เริ่มการตกแต่งเค้กก่อน
แม่มันจะเอาผักออกอ่ะ
เดี๋ยวแม่บีบครีมก่อน
แม่มันจะเอาผักออกอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องเอาออกค่ะ ใบมันสวยดีค่ะ
แต่หนูกินเลยไหม
อ่ะ กินไปด้วย
ว่าหนูแกะผัก
โอเค มันไม่ใช่ผักลูก อันนั้นเขาเรียกก้านสตรอเบอรี่
ก็สตรอเบอรี่แต่มีไม้สตรอเบอรี่อ่ะ
กินกิน วันหยุดเด็กๆก็จะ นี่แหละ ออมบุญก็มาช่วยแม่เกิลใช่ไหมคะ
ทำขนมให้
อือหือ อร่อยไหมคะ สตรอเบอรี่ออมบุญ แอบกินสตรอเบอรี่ไปด้วยใช่ไหมคะ
ก็หนูหิวสตรอเบอรี่
หิวหนูหิวสตรอเบอรี่ อะไรนะคะ
ถ้าใครอยากช่วยขนมแม่ก็มาช่วยได้เลยนะครับ ถ้าแม่ของใครประชุมเสร็จแล้ว ก็มาช่วยได้เลยนะครับ
ตกแต่งเลยค่ะ ออมบุญตกแต่งยังไงต่อ เดี๋ยวใส่นี่ก่อนไง บีบตรงนี้ก่อน
มาใส่ตรงนี้
เดี๋ยว แม่จะบีบตามร่องนี้
เดี๋ยวหนูจะช่วย
พอก่อนครับ อู้ไม่ต้องจับ มันเละแล้ว
แม่จะเขียนว่าอะไรอ่ะ
ไม่ได้เขียน
ไม่ใช่หมายถึงแม่จะบีบอะไรอ่ะ
บีบให้มันเป็นไส้ไงลูก
ว่าเล็กจะได้อร่อย แต่ขอหนูลองชิมหน่อย
ลองชิม
อร่อย
อร่อยไหม
จากนี้แล้วเราเอาไปกินต่อ
อ่ะเอาบุญตกแต่งเลยสตรอเบอรี่
ตกแต่งไว้ตรงกลางใช่ไหมครับ
แล้วแต่ออมบุญเลยครับ อยากตกแต่งตรงไหน อาเลีย
อร่อย
มา
เดี๋ยวหนูตกแต่งให้
หนูล้างมือแล้วใช่ไหมคะ
โดยการเรียนมือหนูเอง เหลือแค่สตรอเบอรี่เดียวแล้ว เอาไว้ตรงกลาง
อือฮึ กินหมดเลย เออไม่ต้องกินแล้วไม่ต้องเอา
วันเกิดป้าเล็กครับ
อบุญมีอะไรมอบให้ป้าเล็กคะ
นี่
ฝีมือใครเอ่ย
ฝีมือแม่กับหนูเองครับ
บอกป้าเล็กว่าไงมั่ง บอกป้าเล็กว่าไง
สุขสันต์วันเกิดป้าเล็กครับ แล้วขอให้ป้าเล็กมีความสุขนะครับ บ๊ายบาย